สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านเลยนะครับ FC ครับวันนี้ผมจะมาทำการประกาศรับซื้อเหรียญ 25 สตางค์และเหรียญ 50 สตางค์ตามที่เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิป ขอให้ทุกท่านกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบรบือรักเหรียญผมด้วยนะครับ FC ครับเหรียญ 25 สตางค์นะครับ และเหรียญ 50 สตางค์ที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญสตางค์นะครับ ที่ผมนะครับจะนำมา ประกาศรับซื้อนะครับ คือ FC ไม่ต้องไปดูที่พศนะครับบนเหรียญว่า เป็นพศ อะไรยังไงนะครับ ขอให้นะครับดูที่นะครับ เหรียญทั้งสองเหรียญนี้นะครับว่า ลักษณะที่ผมรับซื้อนั้นนะครับเป็นยังไงเป็นแบบไหนพูดง่ายๆคือเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ FC จะได้นะครับจะได้เข้าใจนะครับผม และก็นะครับเมื่อฟังคลิปแล้วนะครับจะได้หาเหรียญให้ผมได้ถูกนะครับ FC ครับเพราะว่านะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่นะครับมีการพบเจอจริงๆนะครับจากนะครับ คนที่ใช้ชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละครับ FC ก็มีการนะครับส่งมาขายนะครับ ผมก็นะครับเหรียญนี้ยิงประมูลมานะครับเหรียญนี้ยิงประมูลมานะครับได้ ส่วนเหรียญนี้ครับผมส่วนเหรียญนี้ก็คือว่านะครับมีคนส่งนะครับมาให้ FC ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่านะครับทั้งสองเหรียญนี้นะครับมีลักษณะอะไรยังไง ก่อนเข้าไปนะครับ ชมนะครับลักษณะของเหรียญนะครับ FC ก็นะครับขออนุญาต FC นะครับผมประกาศรับซื้อนะครับผมเหรียญนี่ครับผม เหรียญ5 บาท นะครับ รัชกาลที่ 9 ปี 2546 นะครับตามที่ FC เห็นอยู่ในนะครับมือผมนี้นะครับผม นี่คือเหรียญ5 บาทปี 2546 ครับ ที่นะครับ เป็นเหรียญตัวติดลำดับที่2นะครับ FC ของเหรียญ5 บาทในรัชกาลที่ 9 ซึ่งมีจำนวนการผลิตนะครับ 182,000 เหรียญ และช่องบรบือนะครับ ขอรับซื้อนะครับจาก FC นะครับถ้าสภาพแบบนี้นะครับ FC ครับไม่สึกไม่บิ่นไม่งอครับก็ ซื้อทันทีครับถ้าเป็นพ.ศ. 2546 เหรียญละ350 บาทครับผมนี่นะครับ FC ตามนี้นะครับ และเหรียญต่อไปครับคือเหรียญ10 บาทนะครับสองสี รัชกาลที่9นะครับ FC ปี 2541 ครับผม เป็นเหรียญที่นะครับเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญตัวติดลำดับที่3นะครับ ซึ่งมีอันดับการผลิตทั้งสิ้นนะครับ ในระบบ 970,000 เหรียญนะครับ FC เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ผมพบเจอนะครับได้จากการทอน จากการซื้อสินค้าของร้านค้าใกล้บ้านนะครับผม FC 970,000 เหรียญ ไม่คิดว่าจะเจอจริงๆนะครับผม FC ในนะครับระบบ ในร้านค้านะครับ ซึ่งนะครับ FC เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญตัวติดนะครับถือว่าเป็นเหรียญตัวติดถ้าไม่นับปี 2533 ด้วยก็เป็นตัวติดลำดับที่2นะครับรองจากปี 2531 นะครับผม FC นี่นะครับถ้า FC นะครับเจอเหรียญ10 บาทปี 41 นี้นะครับ สภาพแบบนี้ไม่สึกไม่บิ่นไม่งอนะครับผมก็ รับซื้อทันทีนะครับเหรียญละ50 บาทนะครับ เหรียญละ50 บาทนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม50 บาท ครับผม และก็นะครับอีกเหรียญหนึ่งครับ FC จะฝากให้ FC หาให้หน่อยคือเหรียญนี้ครับ เหรียญ5 บาท ปี 2540 ถ้า FC เจอและมีแบบนี้นะครับส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ ที่ช่องบรบือรักเหรียญนะครับ FC นะครับอย่าลืม ID Line นะครับ 0642251499 ครับผมนี่นะครับเดี๋ยวขึ้นที่หน้าจอไว้นะครับ FC สำหรับ FC ที่แอดไลน์มาแล้วนะครับไม่สามารถเข้าไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะนะครับเอา QR code นะครับ FC ขึ้นอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับเผื่อ FC นะครับจะนะครับทำการสแกนนะครับ FC ครับผม สำคัญสแกนแล้วก็นะครับเราก็จะได้คุยกันนะครับผม FC ถ้า FC นะครับไม่มีเหรียญก็นะครับแวะเวียนนะครับทักมาสอบถามมาพูดมาคุยกันได้ครับผม FC ครับก็ยินดีนะครับต้อนรับทุกท่านนะครับด้วยความยินดีและเต็มใจเป็นอย่างยิ่งครับผมที่ ช่องน้อยๆครับผมจะได้มีโอกาสนะครับสื่อสารกับ FC นะครับทั้ง ทุกจังหวัดนะครับผม FC ครับทั่วประเทศทั้ง4ภาค5ภาคของเรานะครับก็คือนะครับ จะได้มารู้จักกันและก็ทำความเข้าใจกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับของสะสมต่างๆนะครับผม FC นะครับ FC ครับเหรียญ5 บาทปี 40 นะครับรับซื้อขั้นต่ำนะครับ 4,000 บาทนะครับถ้า FC มี แต่ถ้า FC มีนะครับเหรียญแบบนี้ ส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญนะครับที่อยู่ในตลับนี้นะครับ สภาพนี้เลยเนี่ยนะครับ สภาพนี้เลยนะครับเนี่ยสภาพอาจจะมีรอยครับ กระทบนะครับก็สึกเยอะพอสมควรครับเนี่ยโดยเฉพาะด้านหน้าครับเนี่ยสึกมากครับเนี่ย ถ้าสภาพนี้ครับ หน้าหลังดูแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ผมรับซื้อที่ 3,500 บาทครับ ประเมินให้ 3,500 บาทนะครับ อาจจะไม่ถึง 4,000 ครับ เพราะว่าสภาพสึกนะครับผม FC ก็เมื่อเทียบกับเหรียญ5 บาทนะครับเนี่ยสภาพก็ยังโอเคครับ 5 บาทปี 46เนี่ยสภาพโอเคอยู่นี่ครับเนี่ย โอเคนะครับ FC ครับผมนี่แหละครับ ก็นะครับ นำมานะครับ รับซื้อจาก FC นะครับ ให้ FC รู้นะครับผม FC ครับ สำหรับวันนี้ครับผม FC ครับผมก็ขอเริ่มกันที่นะครับ FC เอาเหรียญ25 สตางค์ก่อนนะครับ FC เนาะ25 สตางค์ก่อนนะครับ ลักษณะของเหรียญ25 สตางค์นะครับ ที่ผม นำมาเป็นตัวอย่างที่จะประกาศรับซื้อ จาก FC นี้นะครับ FC ดูนะครับ ลักษณะของเหรียญ25 สตางค์นี้ครับ ผมจะจับใส่มือแล้วก็หมุนนะครับ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับ ดูคลิปให้จบก่อนนะครับ อย่าพึ่งนะครับ เปลี่ยนช่องนะครับ เมื่อดูคลิปจบแล้วครับ ผมจะได้นะครับ เข้าใจและก็หาเหรียญให้ผมนะครับ ได้ถูกต้อง FC ครับ นี่คือ ด้านก้อยหรือด้านหลังนะครับ ผมจะนะครับทำการหมุนนะครับเหรียญนะครับ จากที่อยู่ในมือเนี่ยจะหมุนเหรียญไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นด้านหน้าหรือด้านหัวเนี่ย จะให้ FC ดูนะครับว่า เหรียญนี้นะครับมีลักษณะที่ผมรับซื้อและก็มีราคานะครับ มีลักษณะแบบนี้ครับผมนี่นะครับ FC ครับผม เราหมุนไปช้าๆครับ นี่นะครับ ช้าๆครับผม FC ช้าๆครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับ FC ครับผมเมื่อหมุนแล้วครับ ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเนี่ย ด้านหน้ากับด้านหลัง จะหันนะครับขึ้นไปนะครับ เกือบตรงนะครับ FC หันขึ้นไปเกือบตรงครับพระเศียรเอียงเกือบตรงครับเนี่ยครับเกือบตรงครับจะไม่ตรงเป๊ะอย่างนี้นะครับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญตัวอย่าง เหรียญนี้นะครับ ผมเอามาเป็นตัวอย่างในการรับซื้อนะครับ ในการประกาศรับซื้อจาก FC ของผมนะครับ ถ้า FC หลายคนเคยดูคลิปผมบ่อยๆ ก็คงจะเข้าใจว่าอ๋อพระเศียรตรงนี้เอง พระเศียรเอียงนี่เอง พระเศียรเอียงเกือบตรงนี่เองนะครับ ก็จะพูดประมาณนี้นะครับผม นี่คือลักษณะของเหรียญที่มีราคาครับ FC นี่แหละครับ ผมถึงว่า จะพศไหนก็ไม่เกี่ยวครับ ขอให้ ลักษณะของเหรียญ20 สตางค์นะครับ ของร9เราเนี่ย FC ครับ ขอของรัชกาลที่ 9 นะครับ FC ครับ รัชกาลที่ 9 ก่อนนะครับ รัชกาลที่ 10 นะครับ ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ นี่ครับผม ขอให้ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ หมุนทำองศากันแบบนี้ครับ ขอ ให้ด้านหน้ากับด้านหลังครับ FC นี่ครับ หมุนขึ้นแบบนี้ครับ ถ้าได้ตรงแบบนี้เป๊ะเนี่ยครับ ยิ่งดีครับ ผมรับซื้อให้เหรียญละนะครับ FC 700 บาทเลยครับ เพราะว่านะครับประเภท 25 สตางค์เนี่ย ในระบบนะครับหมุนเวียนกันแค่ไม่กี่สถานที่ก็คือนะครับเรามักพบเจอเหรียญนี้อยู่ที่1ครับเซเว่นนะครับร้านสะดวกซื้อเทสโก้โลตัสนะครับห้างสรรพสินค้าต่างๆและก็นะครับของหน่วยงานเช่นนะครับเป็นรัฐวิสาหกิจพวกการไฟฟ้านะครับประปานะครับก็จะมีเหรียญ25 สตางค์ประเภทนี้นะครับออกมาทอนให้เรานะครับเราก็หยิบเหรียญแล้วก็ดูครับ FC ครับผม ที่ผมรับซื้อสูงกว่าเหรียญ1 บาทนะครับที่เป็นพระเศียรตรงก็เพราะว่าประเภท25 สตางค์เนี่ยครับเป็นประเภทที่หายากกว่าครับแล้วก็มีการออกใช้หมุนเวียนน้อยกว่านะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าเหรียญ1 บาท 100% เหรียญนี้ก็ประมาณ 60% นะครับหรือ 50% ด้วยซ้ำครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับเนี่ย นะครับครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ โอเคนะครับ FC นะครับ โอเคนะครับผม FC ครับก็หวังว่า FC จะเข้าใจ ต่อไปครับ FC ครับผมอีกเหรียญหนึ่งครับที่ผมจะมาทำคลิปประกาศรับซื้อวันนี้ครับ นี่คือนะครับ FC เหรียญ50 สตางค์ เหรียญนี้นะครับจับใส่มือเหมือนกันครับเหมือนเดิม FC รู้ลักษณะของเหรียญนะครับ หมุนนะครับไปด้านหน้า ปั๊บเห็นไหมครับ FC พระเศียรของพระเจ้าอยู่หัวจะขวางนะครับจะขวาง ทำฉากกับด้านเนี่ยครับทำฉากกับด้านก้อยนะครับเนี่ยจะขวางครับเหรียญนี้ขวางครับผมหยิบใส่ไม้นะครับขวางเป๊ะเลยครับ นี่นะครับ เหรียญนี้จะขวางครับ FC ทำฉาก90 องศากับด้านก้อยคือด้านนี้ นะครับพศไม่ต้องดูครับ FC เพราะว่านะครับ เกิดขึ้นได้กับทุกพศนะครับอยู่แล้วผมจึงไม่ได้นะครับมากำหนดเรื่องพศให้มันยากเข้าไปอีกครับคือว่าขอแค่พศไหนก็ได้ครับเริ่มหมุนแล้วนะครับ ถ้าหมุนแล้วปั๊บเนี่ยพระเศียรของเจ้าอยู่หัวนี่ตรงขึ้นเป๊ะแบบนี้ยิ่งดีครับเนี่ย ถ้าตรงเป๊ะแบบนี้ผมรับซื้อเลยครับเหมือนกันครับเหรียญละ700ครับให้ราคาเท่ากันกับเหรียญ25 สตางค์เมื่อคู่นี้ครับเพราะว่าหายากครับ เหตุผลก็เหมือนกันนะครับออกใช้หมุนเวียนนะครับก็ในไม่กี่ที่ก็ห้างสรรพสินค้าแล้วก็นะครับประปาโทรศัพท์หรือว่าไฟฟ้าเนี่ยครับที่ทอนให้เราครับ แต่ถ้าหมุนแล้วเป็นพระเศียรขวางแบบที่อยู่ในคลิปในมือผมนี้ ผมรับซื้อทันทีเหรียญละ200 บาท นี่นะครับรับซื้อทันทีเหรียญละ200 บาทนะครับ FC ดูคลิปแล้วนะครับ ไปหาเหรียญนะครับลักษณะนี้นะครับผมให้ผมนะครับ ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับ FC นะครับถ้าไม่เจอก็เป็นไรครับคือหาก FC ได้รับจากการ ทอนมานะครับหรือนะครับ หรือก่อนที่จะหยิบเงินจากกระเป๋านะครับซื้อของนะครับ ขอให้หยิบเหรียญขึ้นดูสักนิดนะครับ FC นะครับ ถ้ามีลักษณะนะครับมีลักษณะตามแบบ ที่ผมทำคลิปนี้นะครับก็ส่งมาขายให้ผมด้วยนะครับผม FC ส่งมาขายให้ผมหน่อยนะครับ FC ผมรับซื้อนะครับ ช่องบลบือครับ ทางเลือกของทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลา FC ทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับมีภารกิจต่างๆ เลยไม่ได้มาทำคลิปนะครับ ก็คิดถึง FC อยู่นะครับพอสมควรนะครับ ก็คลิปที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานก็ได้รับการตอบรับจากทุกท่านนะครับ เป็นอย่างดีนะครับผม ก็หวังว่านะครับ วงการเหรียญนะครับ จะอยู่คู่กับคนไทยไปนะครับ เรื่อยๆนะครับ FC ครับผม เหรียญที่นักสะสมนำมาทำคลิปประกาศรับซื้อนะครับ FC นะครับ บางท่านหรือหลายท่านอาจจะมองว่าเป็นเหรียญที่มีน้อย หรือเหรียญที่ไม่น่าจะมีหรอก หรือไม่น่าจะเป็นไปได้ FC ครับ ทุกอย่างนะครับ โอกาสนะครับ ความเชื่อนะครับ มีผลต่อเราทั้งสิ้นครับ FC นะอยู่กับเรื่องพวกนี้นะครับ แบบไม่ต้องคิดมากแล้วก็กังวลว่านะครับ จะไปหาเหรียญที่ไหนยังไงนะครับ คือถ้าเราจะเจอเนี่ยดวงนะครับ ดวงยังไงก็ต้องเจอครับผม FC ครับผม อาจจะมาถึงเราโดยวิธีใดก็ตามนะครับ ขอให้เรานะครับ ขอให้เราไม่ต้องไปวิตกกังวล หรือไม่ต้องไปคาดหวังหรืออะไรขนาดนั้นครับผม FC ครับ คือดูคลิปนะครับ เป็นความรู้นะครับ ว่าวงการเรานะครับผมนี่แหละเป็นแบบนี้แหละนะครับ ขอให้เข้าใจนะครับผม ขอให้เข้าใจด้วยนะครับ FC ครับผม ก็วันนี้นะครับก็คงต้องใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาชมนะครับ ถ้า ดูคลิปผมแล้วนะครับผม ถ้า มีส่วนใดที่เป็นประโยชน์นะครับผม FC ก็ ขอให้ช่องวรบือรักเหรียญนะครับ ได้รับใช้ท่านด้วยนะครับ ก็ฝากช่องน้อยๆนี่นะครับผม ไว้ให้ทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ